ทางราชการแล้วก็คณะกรรมการที่ท่านสอบขึ้นมา ดิฉันอยากจะบอกว่าพวกเราทำทุกสิ่งทุกอย่างเท่าที่ฝ่ายค้านนะคะตัวเล็กๆสองคนจะทำได้แล้วต่อไปนี้มันควรเป็นหน้าที่ของรัฐบาลแล้วค่ะ แล้วดิฉันอยากจะให้นะคะทุกๆคน ให้กำลังใจเพื่อนของดิฉันด้วยทีมประกันสังคมก้าวหน้าถ้าไม่มีพวกเขานะคะที่กล้าหาญเอาข้อมูลเหล่านี้มาเปิดเผยเราก็จะไม่ได้รู้กันเลยว่าเรื่องราวในประกันสังคมที่เกิดขึ้นเนี่ย เขาย่ำยีเงินของผู้ประกันตนที่ส่งกันทุกเดือนทุกเดือนเนี่ยยังไงบ้างนะคะที่ฉันอยากให้ทุกคนจับตาดูเรื่องนี้และ ตอนนี้เนี่ยไม้เราส่งต่อไปที่รัฐบาลเรียบร้อยแล้วค่ะว่าเรื่องนี้เนี่ยเราทำทุกสิ่งทุกอย่างเท่าที่เราจะทำได้แล้วต่อจากนี้รัฐบาลเองดีกว่าว่าจะทำอะไรดังนั้นนะคะสิ่งที่ดิฉันพูดมาทั้งหมดดิฉันเชื่อ อย่างสนิทใจว่าดิฉันทำเพื่อผลประโยชน์ของประเทศชาติประชาชนและผู้ประกันตน ยี่สิบสี่ ล้านคน และผู้ประกันตนที่ได้รับทราบข้อมูลนะคะตลอดเรื่องตั้งแต่หนึ่งปีที่เราเปิดมาถ้า ท่านเห็นเต็มสองตาท่านคงจะได้รู้ค่ะว่าใครที่พยายามจะตีแผ่เรื่องราวต่างๆและใครที่พยายามจะรักษาผลประโยชน์ให้ท่านและใครที่พยายามที่จะทำให้เรื่องนี้กระบวนการมันยืดยาวออกไป และวันนี้ที่พวกเราต้องมาศาล ท่านลองตอบดูค่ะว่ามันใช่การฟ้องปิดปากหรือไม่ในการทำหน้าที่ของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบนี้แต่เรากลับถูกฟ้องเรียกค่าเสียหายห้าสิบล้านบาท ท่านลองประเมินดูค่ะว่าเรื่องนี้ท่านต้องตัดสินใจกับมันยังไง
ตรงนี้แสดงว่าทั้งสองท่านเนี่ยมองว่าการฟ้องครั้งนี้เป็นเรื่องของการปิดปากเพื่อที่จะไม่ให้ ดำเนินการต่อ
ดิฉันไม่ดิฉันไม่บอกว่าอันนี้เป็นการฟ้องปิดปากหรือไม่นะคะสื่อมวลชนที่ยืนอยู่ตรงนี้พ่อแม่พี่น้องประชาชนที่ดูอยู่ทางบ้านผู้ประผู้ประกันตน ยี่สิบสี่ ล้านค่ะที่ได้รับทราบเรื่องนี้มาตลอดท่านช่วยพิมพ์บอกดิฉันทีว่า ถ้านี่ไม่ใช่เรียกว่าการฟ้องปิดปากแล้วเราเรียกสิ่งเหล่านี้ว่าอะไรได้บ้างค่ะ
และในส่วนทางตัวรัฐมนตรีเองก็ยืนยันว่าเขามีหลักฐานในความบริสุทธิ์ที่จะมาคัดค้าน ในเรื่องดังกล่าวว่าไม่เป็นความจริงตรงนี้มันมันยังไงกัน
ก็ให้เขาเอาความจริงทุกสิ่งทุกอย่างมาสู้ค่ะเราก็เรียกเอกสารทุกสิ่งทุกอย่างที่เราไม่เคยที่จะเรียกได้ในกระบวนการสู้ในชั้นศาลครั้งนี้เหมือนกันแล้วก็เอาออกมาเปิดกันค่ะ
เอามาเอามา
ถ้าหากในอนาคตเนี่ย นายทั้งสองท่านเรียกครับจะมีสตังค์จ่ายไหมห้าสิบล้าน
ก็คือเอาพูดตรงๆว่าคงไม่มีเงินจ่ายนะคะแต่ว่า แต่ว่าดิฉันคิดว่าถึงแม้ว่าในภายภาคหน้าเนี่ยเราอาจจะต้องแพ้คดีแต่ดิฉันเชื่อว่าผู้ประกันตนได้รู้แล้วค่ะว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเงินในกองทุนประกันสังคมบ้างและต่อจากนี้พวกเขาทุกคนจะจับตาดูว่าใครจะทำอะไรกับเงินในกองทุนประกันสังคมซึ่งนั่นแหละค่ะคือสิ่งที่ เป็นสิ่งที่สูงสุดเท่าที่ดิฉันจะเท่าที่ดิฉันสองคนจะทำได้แล้วคือทำให้ผู้ประกันตนรู้ว่าใครกำลังทำอะไรกับเงินของพวกเขาอยู่
ด้วยความเคารพครับคุณไนท์ทำไมต้องมาประกันตัวในวันนี้
ก็ชัดเจนอยู่ระดับหนึ่งเนาะให้พี่ๆนักข่าวไปย้อนฟังการแถลงของพวกผมสองคนได้ครับแล้วก็ผมคิดว่านี่แหละครับการที่มาขึ้นศาลรอบนี้เนี่ยใช้โอกาสใช้อำนาจของศาลในการเรียกเอกสารแล้วก็เรียกพยานที่เกี่ยวข้องเนี่ย อะไรอะไรจะชัดขึ้นแน่นอนครับ
ไนท์ด้วยความเคารพคุณไนท์หาเลยอย่างนี้พอดีมันมีการพาดพิงว่าคุณไนท์อ่ะ ไม่พยายามเอาหลักฐานมาโชว์
อืม
มีการโพสต์ผ่านโซเชียลโดยเฉพาะคุณไผ่ลิกเนี่ยนะ
อืม อืม
ว่าในส่วนตรงเนี้ย มีแต่ปากแต่ไม่เคยมีหลักฐานมันก็เป็นการกล่าวหาคุณไนท์คุณไนท์อยากจะชี้แจงในส่วนกับ คุณไผ่ลิกยังไงกรณีนี้
คืออย่างที่ดิฉันบอกไปนะคะว่าอย่างในเรื่องของเคสกรณีตึกสกายนายเองเนี่ยหลักฐานมันก็ชัดจนไม่รู้จะชัดยังไงแล้วนะคะ
เคสอื่นๆด้วยที่
ถ้าคุณไผ่ลิกเนี่ยยังจะตามหาหลักฐานอยู่อันนี้ดิฉันค่อนข้างที่จะงงเพราะว่าผลการตรวจสอบผลการสืบสวนสอบสวนของคณะกรรมการที่นายกรัฐมนตรีอดีตอดีตเนี่ยเคยเป็นรองนายกตั้งขึ้นมาเนี่ยนะคะท่านสามารถไปหาอ่านได้แม้ว่ามันจะเป็นเอกสารลับแต่ดิฉันเนี่ยคิดคิดว่ามันไม่เหลือบากกว่าแรงท่านแน่นอนที่จะไปหาเอกสารอันนี้มาอ่านนะคะดังนั้นเวลาที่พวกเรามาเปิดเผยเรื่องอะไรหรือเราทำเรื่องอะไรเราลงในรายละเอียดและเรามีหลักฐาน อย่างเรื่องโควต้าหวยเนี่ยทุกคนก็คงจะเห็นแล้วว่าสสธนเดชเพ็งสุขเนี่ยเปิดทั้ง statement นะคะซึ่งจริงๆเนี่ยมีห้าแผ่นดิฉันก็ได้เห็นแล้วแล้วก็เปิดทั้งกระบวนการที่อยู่ใน ดี เอส ไอ ดังนั้นเนี่ยดิฉันยืนยันว่าทุกเคสนะที่พวกเราเปิดที่พวกเราทำเนี่ยพวกเราชัดเจนว่ามีหลักฐาน ดังนั้นเนี่ยท่านไม่ต้องถามพวกเราแล้วค่ะว่าฝ่ายค้านเนี่ยมีหลักฐานหรือเปล่าเพราะเราเปิดไปหมดแล้วควรถามรัฐบาลมากกว่าว่ามานั่งถามอยู่ได้ทำไมว่ามีหลักฐานหรือเปล่า ท่านเราเรายังมี statement เรายังมีเอกสารที่ดำเนินเรียกว่าอะไรอยู่ในขั้นตอนกระบวนการยุติธรรม แล้วรัฐบาลจะไม่มีเหรอคะ ดังนั้นท่านถามตัวเองดีกว่าว่าเนี้ยฝ่ายรัฐบาลทำอะไรกันอยู่
มองว่าคุณไผ่ลิกเนี่ยกำลังพยายามดิสเครดิตเรารู้ว่าในส่วนของ เขาเป็นความหวังดีในการที่จะให้เราชี้แจงในเรื่องของหลักฐาน
ให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนวิพากษ์วิจารณ์คุณไผ่ลิกเถอะค่ะ ถ้าดิฉันพูดถึงเขาเยอะไปก็เสียเวลา
โดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่อง หวยตรงนี้เรามีข้อมูลชัดเจนเลยใช่ไหมเราไม่เชื่อว่ารัฐบาลไม่มี
ก็ดิฉันพูดไปแล้วนะคะสสธนเดชก็สองวันที่ผ่านมาเนี่ยเปิดทั้ง statement แล้วก็เปิดทั้งเอกสารที่อยู่ใน ดี เอส ไอ
ในส่วนคนที่มีโควต้าเลยเนี่ยไอซ์ก็ทราบตรงนั้นใช่ไหม
ทุกคนไม่ทราบเหรอคะ บริษัทเขาก็เคยเปิดหวย เปิดบริษัทขายหวย นะคะคือดิฉันก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าข้อเท็จจริงที่มันเป็นข้อเท็จจริงที่ทิ่มตาจะบอดกันแล้วเนี่ยไม่รู้ว่าเราจะมาถามกันอีกทำไมคะพี่
มันผิดปกติตรงไหนอ่ะคุณไอซ์ช่วยอธิบายหน่อยได้ไหมว่ากับการที่ได้โควต้าหวยจากคนพิการทหารผ่านศึกแล้วไปมอบให้กับอินฟลูเอนเซอร์อะไรเหล่านี้
ถ้าในกรณีนี้นะคะดิฉันอยากจะตอบเรื่องเอ่อตึกสกายไนน์กับประกันสังคมมากกว่าพี่ๆมีคำถามเพิ่มเติมอีกไหมคะ
เราจะเตรียมหลักฐานหลักฐานมาเปิดในชั้นศาล
อ๋อมีแน่นอนครับมีแน่นอนครับมีแน่นอนครับรวมถึงที่ขอใช้อำนาจศาลในการขอเอกสารเพิ่มด้วยครับ
บางอย่างที่ที่เรายังเรียกไม่ได้
ค่ะบางอย่างที่เราขอไปแล้วไม่เคยได้ค่ะชวเลขเอกสารในการประกอบการตัดสินใจต่างๆรอบนี้เราใช้อำนาจศาลในการเรียกมาเพื่อสู้คดีทั้งหมดค่ะ
ใช่ครับ